สวัสดีพี่ๆ FC ทุกคนนะคะ หลังจากพาไปดูบ้านเก่าๆที่เป็นไม้นะคะ วันนี้น้องบัวแก้วก็จะมาพาพี่ๆ มาดูบ้านเก่าๆ ที่ในบ้านท่าที่เป็นดินอูฐนะคะ เดี๋ยวน้องหันกล้องให้ดู นี่ค่ะ ดินอูฐนะคะ น้องจะพาพี่ๆ เข้าไปดูชมดูนะคะ ไปเลยค่ะ นี่นะคะ ก่อนจะเข้าไปดูในบ้านนะคะ น้องก็จะมาพามาดูนี่น้ำบ่อนะคะ อันนี้ปิดไว้ซึมว่าแน่นอน
ป้ามคือน้องลูกแต่เดี๋ยวเปิ้นปัดกุ้ง
เป็นน้ำบ่อที่มีอายุเก่าแก่นะคะ แล้วก็บ้านที่มีอายุเก่าแก่ ดูอันนี้คือที่เก็บข้าวนะคะ ยังเป็นแบบเก่าๆ อยู่นะคะ เนี่ย ที่บ้านท่านี่มันก็มีอะไรที่มันเก่าๆ เยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูรอบๆ บ้านก่อนเข้าบ้านนะคะ กำเข้าปันเมอสองเมอตวยในเฮือนกำอีน้อยเนาะ ขออนุญาตเจ้าของบ้านนะคะ นี่ค่ะ ดูสิคะ สีแดงแดง สีแดงแดง ดูสิคะ รอบๆ บ้านก็จะกว้างหน่อยนะคะ ไงแกกะ มันมาจุกจีเจเฮิรน ตึกสองก็ไว้ ที่ถ่ายเอาพุงเนี้ย เดี๋ยวจะขอถ่ายรูปนางแบบของเรานิดนึงนะคะ อาสาพามา เชฟไปเลย นี่นะคะ นี่นะคะ โอ้ อันนี้คือว่าเอาสีมาตาด้วยว่ามันเป็นสีมันนี้เนี่ย เอาสีแดงมาตา เอาสีมาทานะคะ คือแดดมันออกเยอะก็เลยต้องเอาสีมาทานิดนึงเพื่อความสวยนะคะ แต่ข้างบน ข้างบนนะคะ เดี๋ยวจะชูมให้ดู ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ยังไม่ได้ทาสีนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในบ้านนะคะ ไป มาเตือนในเฮิรน เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในบ้าน อันนี้คือบ้านที่อยู่รอบๆ วัดนะคะ เนี่ย มา เปิดจะเหมือนเปิดประตูให้เราเถอะ เฮิรนเวิร์มอะไรเปียวเตยอะ นี่นะคะ มีต้น ไม่รู้ว่าที่ไทยเขาเรียกอะไรนะคะ ต้นหมากขอตั้น ที่นี่เขาเรียกว่าหมากขอตั้น นี่นะคะ หมากขอตั้นที่อยู่
โอ้ อันนี้ก็ตัวนี่กี่หนาวแน่ ไปแก้วถึงเขาเป็นลูกอ่อนเนี่ย
ที่อยู่หน้าบ้านหลังนี้นะคะ ดูต้นของมันนะคะ พี่เขาบอกว่าต้นนี้อายุเก่าแก่มาก ตั้งแต่พี่เขาเป็นเด็กๆ ยังมาปีนกินลูกของต้นนี้อยู่เลยนะคะ เนี่ย ดูสิคะ นี่นะคะ เจ้าของบ้านเขาเปิดประตูให้ละ สงสัยทำความสะอาดเสร็จแล้ว <laughs> ไปเลยค่ะ เมื่อตา ทำอะไร ทำอะไร ไปเข้าไปดูในบ้านนะคะ โอ้ อาสักมืดไว้เนาะ บ้านส่วนมากบ้านดินอูฐนี่เขาจะรู้สึกมืดๆ หน่อยนะคะ อันนี้คือข้างในนี่คือยังไม่ได้ทาสีไม่ได้อะไรเลยนะคะ อันนี้คือสดๆ เลยนะคะเนี่ย ดูสิคะ แบบว่าโอเคเลยค่ะ ดูสิคะ ไปเลยค่ะ นี่นั่นแหละ
ขึ้นไลเขากังนี่
ตั้งนี้อ่ะ อ๋อ คือเจ้าของเฮือนเปิ้นขึ้นมาขึ้นดังอ่ะ
มาตุ้ยเหมือนเฮือนสุก้ามา
อันนี้คือเหมือนเป็นห้องนึงเลยนะคะ แต่ว่ามันคือทางขึ้นบ้านนะคะ ดูสิคะ มอเตอร์ไซค์ก็เก็บไว้ตรงนี้ ดูค่ะ แต่ตรงนี้นี่ทาสีนะคะ ทาสีมันจะเป็นสีชมพู แล้วก็ที่ข้างนอกก็จะเป็นสีแดงนะคะ ดูสิคะ
จะได้หันกินเราต้องการเอาลงเหรอ ใช่อะ
เจ้าของบ้านนะคะ เหมือนตังแล้ว
มือที่
เหมือนตังแล้ว โอ้ ไม่อยากออกกล้องหรอคะ เขาเขินกล้องค่ะ แบบครั้งแรกไงคะ น้องเองก็เป็นมือใหม่หัดทำนะคะ โอ้ ขึ้นได้สูงสูงสูงไว้เนาะ ขึ้นได บันไดก็ยังเป็นไม้อยู่นะคะ นี่นะคะ ดูจากข้างบนลงไปนี่ ตะกี้นะคะ ที่เราเดินมาตะกี้ ต้นหมากขอตัน อันหมากมังกรใช่ไหม เฮือกินอันนี้มีไปเลยนะ
เกินไกล ยังก่อเสียตก
โอ้โห สูงแต่สูงว่ะ นี่นะคะ อันนี้คือข้างล่างที่เราอยู่ตะกี้นะคะเนี่ย โอ้ วิวหังนี้ไปกันเนาะ <laughs> หังนี้ไปนะ เดี๋ยวขอเข้าไปดูในบ้านหน่อยนิดนึงนะคะ นี่นะคะ ดูหลังคาบ้านก็จะเป็นดินขอนะคะ ส่วนมากที่ในหมู่บ้านนี้หลังคาบ้านก็จะเป็นดินขอทั้งหมดนะคะ เพราะว่าในหมู่บ้านนี้ทำดินขอแล้วก็ดินอูฐนะคะ อันนี้หมากอูฐรีบบ้านหรือว่าเผา อ๋อ หมากอูฐที่เผานะคะ ไม่ใช่หมากอูฐสดๆ นะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็คือข้างบนบ้านนะคะ มันจะไม่ค่อยมีห้องอะไรเท่าไหร่ แต่มันก็โอเคนะคะ สวยดี นี่นะคะ เดี๋ยว อันนี้คือห้องพระแบบสมัยใหม่แล้วนะคะ อันนี้ซื้อหึงแล้วเนาะ อันถึงเตี้ยบาลานนี่เนี่ย แต่เหลียวเปิ้นแต่มื้อนี้แล้วเนาะ แต่เหลียวเปิ้นอันแบบใหม่เนี่ย อันจะอัน 200,000 ปลายมื้อนี้เนี่ย มันแต่มื้อนี้นะ อันนี้แบบซื้อมานานแล้วนะคะเนี่ย ห้องพระซื้อแบบซื้อสำเร็จรูปนะคะ นี่นะคะ ขออนุญาตนะคะ นิดนึง นี่นะคะ ห้องพระนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ ดูสิคะ
อ๋อ
แล้วของไผจะมีตังไหนนี่นะ
ก็ตั้งออกมา หลัง
ฮะ ตัวเรา ตัวเรา ตัวเรานะ ดูสิคะ ประตูก็มีที่ที่เขาปิดด้วยนะคะเนี่ย อันนี้คือ
เปิ้นเฮ็ดประตูหลังตา
นี่นะคะ อันนี้คือที่ปิด ปิดลงไปตรงบันไดตรงนี้นะคะ ไปเลยค่ะ เราไปดูในห้องครัวเขาต่อนะคะ สวยงามมากเลยนะคะเนี่ย แบบธรรมชาติ น้องเองก็ธรรมชาติ ถ่ายก็ไม่นิ่งเลยค่ะ พี่ๆ ก็ทนๆ หน่อยนะคะ <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะคะ ที่มันออกมาไม่ค่อยสวย แต่ว่าคือน้องมือใหม่หัดทำนะคะ ยังไม่ค่อยทำชำนาญเท่าไหร่นะคะ นี่ค่ะ พาไปดูห้องครัวนะคะ โอ้ อันบะอูดนี่หนาๆ ขนาดนี้กำเดียวอะ
เมื่อนั้น
ดูสิคะ
ลงลูกนะ มันเป็นเมื่อนั้นนะลูก แต่เดี๋ยวในวาง
แบบว่าหนาๆ แบบ คือยังไงอะ ดูสิคะ ความใหญ่ของมัน คืบ แล้วก็ยังมีอีกด้วย แบบบ้านแบบโบราณ แบบที่เขามีรบมีอะไรกัน ยิงปืนก็ไม่เข้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็เลยต้องทำบ้านแบบนิดนึงนะคะ นี่นะคะ บ้านแบบโบราณโบราณนะคะ นี่นะคะ ผมใจแก่หรอ ใจอันเหนียวเหรอนี่นะ
ใจต่อไป
อ๋อ แบบโบราณนะคะ ใช้แบบโบราณ นี่ไงคะ อันนี้โบราณสุด หางปลาบนเนี่ย บนเตาไฟ <laughs> อันนี้ทำเป็นใช่ไหม ผักส้ม ผักกาดส้ม อันนี้คือห้องครัว อันนี้คือในสวนนะคะ ถ่ายมาจากในห้องครัวนะคะ อันนี้นี่คือที่เก็บกับข้าว ดูดีเลยนะคะเนี่ย อันนี้คือสักเขา ไม่รู้ที่ไทยเขาเรียกอะไรนะคะ ทุกหลังคาเรือนเขาต้องมีนะคะเนี่ย เพราะว่าเขาต้องเอาไปวัดทุกๆ วันพระนะคะ ใส่ข้าวไปนะคะ นี่นะคะ เจ้าของบ้านเขาใจดีมากเลยนะคะ อนุญาตให้เราเข้ามาชมในบ้านเขาด้วย <laughs> นี่นะคะ อันนี้ก็คือรอบๆ บ้านหลังนี้นะคะ บ้านดินอูฐ มันมีบ้านดินอูฐแล้วก็มีบ้านไม้ธรรมดาด้วยนะคะ โอเคมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูออกไปข้างนอกนะคะ ออกไปที่ตรงที่เรามาตะกี้ ดูสิคะ ออกไปแบบนี้ก็เป็นเส้นทางออกจากบ้านแล้วนะคะเนี่ย โห โอ๊ตโอ๊ตเหมือนนางมาเนี่ยเนาะ นี่นะคะ ดูสิคะ อันนี้คือรอบๆบ้านนี้ตรงนี้โล่งหมดเลยนะคะ ไม่มีอะไร มีแต่ป่าไม้ มีแต่ป่าไม้นะคะ เนี่ย บ้านหลังนี้นะคะ มันใหญ่มากเลยนะคะ เนี่ย น้องเดินมา
กว่าถ้าย่าเฮ็ดใหม่มันต่อเลี้ยวได้เลยสองหลังอยู่ในไปเนี่ยเปิ้นก่อมือนั่นเนี่ยเปิ้นก่อสามขาขึ้นได้หนาๆเดี๋ยวเลยนะ
ไกลเลยนะคะเนี่ย เนี่ย ก่อแบบ หนาๆแบบ ก่อแบบยังไงอะให้มันหนาๆให้มันใหญ่ๆให้มันแบบนั่นนะคะ
มันขานั่นเลยเป็น่มือ
เพื่อที จะมีแบบยังไงอะมีศึกมี แบบมีรบอะไรกันก็ยิงไม่เข้าอะไรเงี้ยค่ะเราอยู่ข้างในก็รู้สึกอบอุ่นรู้สึกปลอดภัยอะไรเงี้ยค่ะแต่ ที่ดีที่สุดนะคะสำหรับบ้านแบบนี้นะคะคือ ตอนเวลาร้อนๆเนี่ยข้างในมันจะโคตรเย็นเลยค่ะเหมือนเปิดแอร์นะคะแต่ ฤดูร้อนฤดูหนาวนี่นะคะข้างในไม่ได้หนาวนะคะข้างในอุ่นมากเลยนะคะเนี่ยบ้านแบบนี้นะคะน่าอยู่มากเลยนะคะเนี่ย นี่เลยนะคะ ต้นอันนี้ก็เก่าแก่นะคะเนี่ย ดูสิคะ บรรยากาศนะคะเนี่ยบรรยากาศรอบๆนะคะ เดี๋ยวน้องก็ต้องขอลาพี่ๆตรงนี้เลยแล้วกันนะคะ ก็ต้องขอลาพี่ๆตรงนี้เลยแล้วกัน ก็ต้องฝากช่องน้อง Buakaew KengTung ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้น้องด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ